สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Answer Tarot of Love อีกแล้วนะคะ วันนี้ผู้อ่านจะทำดวงรายเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบสอง นะคะ ให้กับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ทุกคนเลยนะที่ได้มาชมคลิปนี้นะคะ ดวงรายรายเดือนก็จะประมาณว่าเป็นเรื่องแบบเรื่องแบบโดยรวมนะคะ ของงานเงินความรักสุขภาพโชคลาภนะคะ หรือว่ามีอะไรที่ไพ่อยากจะบอก เท่าที่เปิดมา เท่าที่ไพ่อยากจะบอกจะพูดจะเตือนนะคะ ผู้อ่านก็จะพยายามอ่านและขยายความให้ได้มากที่สุดเท่าที่ไพ่บอกได้นะคะ อืม แล้วก็ยังคงเป็นแบบโดยรวมอยู่นะ ดวงโดยรวมอีกเช่นเคยนะคะ อาจจะมีทั้งที่ตรงแล้วก็ไม่ตรงก็เป็นไปได้นะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะผู้อ่านก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งดีๆจากคำทำนายตามหน้าไพ่นั้นจะเกิดขึ้นจริงกับคุณทุกคนเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขของคุณทุกคนนะคะ และอยากจะให้คุณทุกคนรับเอาไปแต่พลังงานที่ดีพลังงานที่บวกเสมอ หากมีตรงไหนที่คุณฟังแล้วไม่สบายใจ ก็ตัดทิ้งไปได้เลยนะคะ อย่าเก็บไปคิดให้มันวุ่นวายหรือรบกวนจิตใจคุณเลยนะคะ ตัดทิ้งไปรับแต่สิ่งดีๆพอนะ โอเค เดี๋ยวเรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันค่ะว่า ดวงรายเดือนตุลาคม เป็นอย่างไรบ้าง คนเกิดวันอาทิตย์นะ อืม Follow your own good advice นะคะ Morning the the world awaits you นะคะ โอเค พลังงานรวม <coughs> พลังงานโดยรวมอาจจะประมาณว่า เอ่อ ถ้าคุณนะคะ คิดจะตัดสินใจทำอะไร นะคะ อย่า อย่าผลัดวันประกันพรุ่งนะ ถ้าเกิดว่าอยากจะทำอะไร อยากจะลงมือทำอะไร หรือมีโปรเจกต์ใหม่ๆ ไอเดียใหม่ๆ ที่จะทำอะไรในการทำมาหากิน ในการทำงานนะคะ ให้คิดแล้วลงมือทำเลย คือไม่ใช่ว่าทำแล้วจะต้องลงทุนเยอะๆไปก่อน ไม่ใช่นะคะ คือทำน้อยๆไปก่อนนะ ถ้ามันไม่ดีก็หยุดก็ได้นะคะ เราจะได้ไม่เจ็บมาก แต่ถ้ามันดีแล้วก็ไปเรื่อยๆนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าทำตามที่ใจคุณคิดว่ามันดีอะ ทำตามที่คุณถนัด ทำตามที่คุณ เอ่อ ที่เห็นว่าเป็นงานที่เหมาะกับคุณ ที่คุณชอบ ที่คุณรัก นั่นคือสิ่งที่จะเหมาะสมกับคุณมากที่สุด ห <coughs> รือถ้าใครบางคนใน ในเดือนตุลาเนี่ยวันอาทิตย์เนี่ยอาจจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ที่จะทำ ที่จะลอง ที่จะฝึก ที่จะปฏิบัติ ให้เกิดกับ ให้เกิดความเชี่ยวชาญ เกิดความชำนาญนะคะ ตัดความกลัวออกไปนะ ตัดความกลัวออกไปนะคะ เพิ่มความขยันหมั่นเพียรขึ้นนะคะ แล้วลงมือทำในสิ่งที่คุณคิดว่ามันโอเคสำหรับคุณมันดี มันทำให้คุณเจริญรุ่งเรืองนะ ผู้อ่านคิดว่าคุณสามารถทำได้นะ แล้วก็ คิดว่าจะสามารถลงมือทำได้นะคะ ภายในเร็วๆนี้ด้วย ถ้าใครยังคงไม่มีอะไรทำอยู่นะ หรือแบบว่า คิดจะทำแล้วก็กล้ากลัวๆนะคะ ไม่กล้าลงมือทำยังไงก็ขอให้ลองดูก่อนนะ เผื่อมันใช่ทางของคุณ คนเราไม่จำเป็นจะต้องที่แบบว่าจะต้องทำอะไรทุกอย่างแล้ว มันเป็นสิ่งที่เรารักที่เราชอบอย่างเดียวในหน้างานนะนะ หมายถึงว่างานที่มันทำแล้วมันหาเงินได้เยอะ อาชีพที่มันทำแล้วหาเงินได้เยอะที่เป็นอาชีพที่สุจริตนะนะคะ ไม่ได้ผิดกฎหมายน่ะ อาจจะไม่ใช่งานที่คุณชอบที่สุดก็ได้ แต่มันกลับทำแล้วไปได้ดีทำแล้วรวย ทำแล้วเจริญรุ่งเรือง อ่ะลองดูนะ เผื่อมีคนอยากจะตัดสินใจทำอะไรตอนนี้นะคะ Healing อ่า Empowerment โอเค เรามาดูกันต่อนะคะ Healing กับ Empowerment นะ ดวงเดือนตุลาของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ บางคนนะคะ คุณอาจจะได้มีการขยับขยายในหน้าที่การงานเข้ามานะ งานการคุณจะอาจจะทำให้คนเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็มีเอ่อ มีหน้ามีตาเพิ่มขึ้นในสังคมที่คุณทำอยู่นะคะ อาจจะมีผู้ใหญ่นะคะ ที่เห็นความสามารถของคุณนะคะ และชักชวนคุณไปทำงานด้วย ไปอยู่ด้วย ไปทำงานด้วย ไปร่วมธุรกิจอะไรอย่างนี้นะคะ ส่วน Healing ก็น่าจะประมาณว่าถ้าเกิดว่าใครยังเจ็บป่วยนะ มีอาการป่วยอยู่หรือ เอ่อ ไม่สบายนะคะ <coughs> คุณจะ เอ่อ มีสุขภาพร่างกายที่ดีขึ้นนะคะ ได้รับการรักษาที่ถูกต้องและหาย ค่อยๆหาย ค่อยดีขึ้นในที่สุด และหายขาดในที่สุดนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดู <coughs> ว่ามีอะไร อีกไหมนะคะ ที่ไพ่อยากจะบอกคุณ นะ ข้ามอุปสรรค เออ Within the next few weeks โอ้ Inner Goddess อืม โอเค สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เคียงข้างคุณนะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเปิด อ่ะ ไพ่ยิปซีไปเลยนะคะ Temperance Temperance นะคะ อ่ะ Seven of Pentacles หกถ้วยเหรอ โอ้ ความรัก โอเค Five of Pentacles อ่ะ โอเค สิ่งที่ต้องเตือนกันก่อนอันดับแรกเลยก็คือเรื่องเงินนะคะ ให้ระวังการใช้จ่าย ให้ระวังการใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยการเสียเงินโดยที่ไม่แบบว่าไม่ได้เต็มใจจะเสีย ไม่ได้เต็มใจจะจ่ายออกไปนะคะ บางทีคุณอาจจะจ่ายเงินเพื่อซ่อมแซมบางสิ่งบางอย่าง หรือเป็นการแบบ <coughs> เสียเงินโดยใช่เหตุน่ะ โดยที่คุณไม่ได้เต็มใจอะนะคะ แบบให้ระวังหนึ่งคนมาขอความช่วยเหลือคุณนะคะ หรือมายืมเงินนะคะ แล้วจะไม่ได้คืนนะ อ่า แล้วมัน มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในหน้าที่การงานด้วย อย่างที่ได้บอกไปว่าบางทีอาจจะมีผู้ใหญ่นะคะ เห็นความสามารถของคุณ แล้วท่านให้โอกาสคุณ เอาคุณไปทำงานด้วย อย่างเงี้ย แต่งานนั้นเป็นงานที่ดีนะ พูดถึงแล้วมันจะมีการโยกย้ายในเรื่องที่ทำงาน โยกย้ายที่อยู่นะคะ อ่า เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกแหละให้ระวังเรื่องเงินด้วย ระวังการเสียเงิน แล้วคุณมีการรอคอยอ่ะ คุณรอคอยอะไรนะคะ ทีแรกก็สงสัยอยู่ว่าคุณรอคอยอะไร อ่า แต่ทีนี้รู้แล้วว่าบางคนอาจจะรอคอยเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้ระวังการเสียเงิน การจ่ายเงินโดยใช่เหตุนะคะ แล้วก็อาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่ทำงานให้ไปในทิศทางที่ดีขึ้น และคนเก่าๆ ดูเหมือนว่าจะมีคนเก่าๆนะ ความรักความสัมพันธ์เก่าๆ กลับมาหาคุณหรือเพื่อนเก่า เพื่อนที่แบบเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันน่ะ กลับมาทักทายแบบไม่ได้เจอกันนาน แล้วบางทีอาจจะได้ไปเจอกันในโซเชียล ในออนไลน์ ในโลก เอ่อ อินเทอร์เน็ต อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ อาจจะไม่ใช่คนรักเก่าเสมอไป แต่ถ้าหากใครรอคนรักอยู่ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะ ใครที่กำลังรอคนรักคนเก่าๆอยู่ ความสัมพันธ์เก่าๆ ให้เขาติดต่อมา ให้เขาอะไรเงี้ย เนี่ย เดี๋ยวเขาจะทักทายมาหาคุณ เดี๋ยวเขาจะกลับมาหาคุณนะ อีกไม่กี่สัปดาห์ในภายในเดือนตุลานี้นะคะ แล้วคนวันอาทิตย์เนี่ยดูเหมือนจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คอยปกปักคุ้มครองรักษาคุณนะคะ เอ่อ Inner Goddess ก็อยากจะบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เคียงข้างคุณนะ นะคะ คอย guideline คอยปกป้องคุ้มครองคุณ ถ้าคุณคิดว่าคุณอยู่คนเดียว คุณตัวคนเดียวนะคะ ไม่เลยนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองคุณ ท่านคอย guideline คอยนำทางคุณด้วยนะคะ อาจจะมี เอ่อ บางสิ่งบางอย่างนะ ที่เป็นงานใหญ่งานยากให้กับคุณ เป็นการก้าวข้ามอุปสรรคนะคะ ได้ โดย โดยที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยหนุนหลัง คอย support คุณด้วยนะคะ แต่ชีวิตคุณดูเหมือนเดือนตุลาเนี่ยของคนเกิดวันอาทิตย์มันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี อ่า ถ้าเกิดว่ามีการตามง้อกันอยู่นะ ถ้า ถ้าคุณแบบผิดใจกับใครอ่ะ หรือกับคนรักก็ได้นะคะ ถ้าเขาเป็นฝ่ายง้อคุณ แล้วคุณก็เลยกำลังงอนกำลังอะไรอยู่นะ ผู้อ่านมองว่า เขาจะง้อได้สำเร็จนะ เขาจะกลับมาหาคุณนะคะ หรือถ้าหากว่าคุณไปง้อเขาก็จะสำเร็จเหมือนกันนะ เพราะมัน มันไม่ มันไม่มีไพ่แห่งการเลิกลาตัดขาดกัน มีแต่บอกว่าจะมีความสัมพันธ์เก่าๆนั้นจะกลับมาหาคุณ มีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาไปไปในทางที่ดีและบางคนอาจจะได้ย้ายไปอยู่ด้วยกันด้วยก็ได้ หรือเขาจะเดินทางมาหาคุณ อาจจะข้ามน้ำข้ามทะเลมาหาคุณเลยนะคะ หรือพาคุณไปอยู่ที่บ้านเกิดเขาอะไรอย่างเงี้ยนะ สำหรับคนที่มีความรักมีคนคุยหรือว่าที่มีประเด็นปัญหาก็ได้ จะกลับมาคืนดีกันนะคะอ่าส่วนเรื่องเงินนะ เรื่องเงินก็ไม่ ไม่ ไม่ ไม่เด่น ไม่เด่นเท่าไหร่ แค่ให้ระวังเรื่องที่จะเสียเงิน ส่วนเรื่องโชคลาภเรื่องอะไรนั้นยังเงียบอยู่นะคะ เออ ยังไม่เห็นอะไรที่มันเด่นๆ ให้ระวังเรื่องเสียเงินจ่ายเงินเอาไว้เยอะๆนะ เออ แล้วก็เรื่องสุขภาพก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่ามันมี ฮีลลิ่ง เกิดขึ้น จะได้รับการรักษาเยียวยานะคะ คอยช่วย คอยหนุนหลังคุณอยู่นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ มากมายที่จะต้องเตือน แล้วก็ไพ่แห่งการแบบว่ามีโรคมีภัย อุบัติเหตุอะไรเงี้ย ไม่มีนะคะ ไม่มีเลย สิ่งที่จะต้องเตือนก็มีแค่นี้เกี่ยวกับเรื่องการเสียเงินนะคะ นอกนั้นก็ปกตินะ โดยรวมปกติเลยนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ ไม่เด่นเลยนะคะ ในความรักในเดือน ในเดือนนี้นะคะ คุณอาจจะยุ่งวุ่นวายกับการทำงานก็ได้นะคะ การทำโปรเจกต์ใหม่นะคะ หรือการได้พบได้เจออะไรที่เป็นสิ่งใหม่ๆ ในหน้างานของคุณนะคะ จนแบบว่าไม่ได้สนใจเกี่ยวกับความรักอะไรมากมายนะ นะ อืม เดี๋ยวนะเราดูก่อน ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ของเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบสอง นี้นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่เป็นกำลังใจให้กับผู้อ่านได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะ เจอกันใหม่ในหัวข้อหน้าในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ